พี่น้องประชาชนชาวอำเภอสังขะนะครับ ผมนายพดุงศักดิ์อินเอิบนายอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ก็ได้โอกาสวันขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงในโอกาสนี้นะครับ ผมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงโปรดดลบันดาลให้พี่น้องประชาชน ชาวอำเภอสังขะของเรานะครับได้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีความสุขตลอดไปนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยก็จะมีพี่น้องประชาชนของเราเดินทางกลับมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็ครอบครัวค่อนข้างมาก ก็ฝากเรื่องของการดูแลความปลอดภัยบนท้องถนน โดยเฉพาะเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆนะครับ ก็ขอให้ใช้รถถนนด้วยความไม่ประมาทนะครับขับขี่อย่างปลอดภัย แล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรโดยเคร่งครัด ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็กลับมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่เยี่ยมญาติพี่น้อง แล้วก็มีความสุขในครอบครัวตลอดไปครับ
พันตำรวจเอกธนัทแสงตันชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขะครับในฐานะ ที่ผมได้รับตำแหน่งใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับก็ตั้งแต่ปฏิบัติหน้าที่ก็มาเป็นชาวสังขะเป็นลูกเป็นหลานของชาวสังขะนะครับช่วงปีใหม่เนี่ยเจ็ดวันอันตราย เรา ข้าราชการตำรวจไม่ว่าฝ่ายปกครองอ่าองค์การปกครองท้องถิ่นกู้ชีพเรามาถอดรหัสกันแล้วว่าที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ย เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในปีใหม่อะไรบ้างเมาแล้วขับ ให้สวมหมวกกันน็อก นะครับ มีสาเหตุทะเลาะวิวาท งานรื่นเริง เราถอดรหัสกันแล้วเราเอารหัสพวกนี้มาว่าเราจะทำไงป้องกันไม่ให้เกิดเหตุครับก็ได้ประสานทุกภาคส่วน นะวันนี้เป็นโอกาสดีที่ท่านอดีตนายกดม นายก บ้านซบนะฮะและท่านสจ ได้มาเยี่ยมนะครับ ผมในฐานะผู้นำหน่วยฝ่ายตำรวจก็ปรมาตัวว่าจะมาเป็นพี่น้องชาวสังขะช่วยชาวสังขะ สร้างพัฒนา ป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ที่มันจะเกิดขึ้นสังขะมีอะไรบอกประสานกันเป็นเนื้อหนึ่งอันเดียวกันเพื่อทำงานให้ชาวสังขะนะครับผมก็ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ก็ไม่มีอะไรครับก็อยากให้ชาวสังขะ มีความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาจะเก็บจากไข้จะป่วยข้าวคาดแคล้วจากพระยันอันตรายทั้งสิ้นทั้งปีใหม่และตลอดตลอดไปครับผมขอบคุณมาก